นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี เรื่องเด็กดีมีน้ำใจ พาชุมชนห่างไกล COVID-19 สภาพสังคมปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงในทุกภาคส่วน โดยเฉพาะการแพร่ระบาดในประเทศไทยได้ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ โรงงานบางที่ถูกยุบตัวลงบริหารงานไม่ไหว ซึ่งก่อให้เกิดผลตามมาคือการถูกเลิกจ้างของผู้ปกครองของผู้เรียน จำเป็นต้องมีการเดินทางกลับมาที่ภูมิลำเนาของตนเอง ซึ่งก็คือบ้านทองหลาง ตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา ทำให้มีการกักตัวกักบริเวณเกิดขึ้นภายในหมู่บ้าน และยังส่งผลกระทบกับวงการศึกษาทำให้การเรียนการสอนต้องหยุดชะงักลง ข้าพเจ้าในฐานะครูผู้สอนณโรงเรียนบ้านทองหลาง นอกจากการฝึกให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่เก่ง ดี มีความสุขแล้ว ข้าพเจ้าเล็งเห็นความสำคัญของการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ด้านการมีความรับผิดชอบ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทำประโยชน์ให้แก่ชุมชน สังคม โดยได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงงานคุณธรรมเรื่อง เด็กดีมีน้ำใจ พาชุมชนห่างไกล COVID-19 ขึ้น การดำเนินกิจกรรมครั้งนี้ ข้าพเจ้า น้อมนำพระราชดำรัสการทรงงาน พระบรมราโชบายด้านการศึกษา และหลักธรรมอิทธิบาทสี่ กระบวนการผลิตนวัตกรรม มีการใช้ทองหลางโมเดลในการจัดทำนวัตกรรมครั้งนี้ ร่วมกับการดำเนินงานรูปแบบ PDCA
เมื่อเช้านี้นะคะ เราทำสบู่กันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแจกสบู่กันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เรากำลังจะไปแจกสบู่กันนะคะ ค่ะนี่นะคะเราก็กำลังจะไปแจกสบู่เพื่อต้านภัย COVID-19 กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านทองหลางตำบลพังเทียมอำเภอพระทองคำนะคะ ไปกันเลยค่ะ
มือกันเยอะๆนะคะ ห่างไกลโควิดกันค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะมาแจกสบู่ต้านภัยโควิด -19 มาล้างมือบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ มาแจกสบู่ต้านภัยโควิดค่ะ มาล้างมือบ่อยๆนะ
วันนี้นะคะเราจะเรียนหลักธรรมเรื่องอิทธิบาทสี่อิทธิบาทสี่มีอะไรบ้างคะดูมีหนึ่ มี ฉันทะ วิริยะ จิตตะ แล้วก็วิมังสา ฉันทะแปลว่าอะไรคะฉันทะ
มีใจรักเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ
หลักธรรมหลักธรรมบอกเพื่อนสิหลักธรรมมีอะไรบ้างคะ ช่วยกัน
ปัญหา ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่มีน้ำใจ ไม่มีจิตอาสา หลักธรรม อิทธิบาทสี่ เป้าหมาย มีความรับผิดชอบ มีน้ำใจ มีจิตอาสา ทำประโยชน์ให้แก่